ผู้โดยสารโปรดทราบ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้อง ตอนนี้บ่าวทองก็มาอยู่สถานี BTS สยามพารากอนนะทุกคน ไปพี่น้อง บัดนี้บ่าวทองก็สิลงไปข้างล่างนะทุกคน ไปมาชมเบิ่งนำกันว่าบรรยากาศมันสิเป็นแนวใดทุกคน ไป
Thank you for your cooperation.
ป๊าด ทุกคน คนหลายแฮงๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเขายืนรอรถ BTS เนาะทุกคน ป๊าดโธ่ ฝั่งนั้นก็สิมาทางเคหะนะทุกคน คนหลายหลาย
กรุณายืนรอขบวน
หลายแฮงอีหลีทุกคน
ชานชาลา และ
เบิ่งพี่น้อง เขายืนเป็นระบบเป็นระเบียบเป็นแถว แถวไผแถวมันนะทุกคน เพราะว่า
Attention, please move
โตนี้นี่ มาตั้งแต่พุ้นแหละ มาตั้งแต่เคหะพี่น้อง สายนี้นะ สิมุ่งหน้าไปทางพุ้นแหละพี่น้อง ไปทางห้าแยกลาดพร้าว ป๊าดโธ่พี่น้อง ไอ้ฝั่งนั้นนี่หลายหลาย คนหลายแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ย ทำไมมันหลายคักอีหลี หลายอีหลี หลายอหลอเนาะทุกคน เบิ่งคนเข้า คนขึ้นคนลงเนาะทุกคน ฝั่งนี้ก็มี ป๊าดโธ่ เบิ่งเขาออกพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถโดยสารหลายหลายแฮงอีหลีพี่น้อง ชุลมุนกันเลย โอ้ ฝั่งนี้พี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มี หลังจากลงฝั่งนี้ปุ๊บ ก็สิลงไปชั้นล่างนะทุกคน อันนี้อยู่ชั้น 3 ป๊าด ทุกคน หลายแฮง หลายแฮงอีหลีทุกคน โอ้ โอนทางนั้นไปทางเคหะนะทุกคน ส่วนฝั่งนั้นไปทางเคหะ ส่วนฝั่งนี้นะทุกคน ก็สิไปทางสะพานตากสิน ส่วนฝั่งนี้นะทุกคน อ๋อ บัดนี้บ่าวทองก็สิลงไปชั้นล่างนะทุกคน นี่คนขึ้นก็หลายหลายทุกคน พุ้น ส่วนด้านล่างก็จะเป็นทางเข้าทางออก หม่องเขาซื้อตั๋วนะทุกคน โอ้ย ทุกคนเอ้ย คนก็หลายแฮงๆ อันนี้อยู่สยามเด้อพี่น้อง สถานี BTS สยามพารากอน โดนแล้วพี่น้อง บ่าวทองบ่ได้มารีวิว บ่ได้มาอัปเดตเนาะทุกคน ไปพี่น้องเอ้ย ส่วนหม่องนี้ก็สิเป็นหม่องที่เขา ซื้อตั๋วนะทุกคน กดเอาก็มี ไปซื้อเอาก็มีพี่น้องนี่ฝรั่งต่างชาติก็หลายหลายอย่างนี้นะทุกคน ส่วนทางนั้นก็สิเข้าห้างนะพี่น้องแต่ว่าบ่าวทองบ่ได้เข้าห้างเด้อบ่าวทองก็สิ มาทางนี้พี่น้องมารีวิว ถนน ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะพี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้องอันนี้คืออยู่หน้าห้างสยามนะทุกคน รถก็หลายหลายหลายแฮงอีหลีพี่น้อง พู้นส่วนข้างบนโอ้ย รถก็มาแล้วพี่น้อง สิมุ่งหน้าไปทางเคหะนะทุกคน ป๊าดโธ่ทุกคนเอ้ย โดนแล้วที่บ่าวทองบ่ได้มาเนาะพี่น้อง เกือบ2อาทิตย์ เกือบ2อาทิตย์3อาทิตย์พี่น้องบ่ได้มา มื้อนี้ก็ได้มาอัปเดต ยามแลงๆเนาะพี่น้องป๊าดโธ่รถก็หลายแฮงอีหลี พู้นส่วนทางนั้นก็เป็น ห้างเนาะพี่น้องห้างสยาม สยามพารากอน ส่วนทางนี้ก็สิเป็นถนน สุขุมวิทเนาะทุกคน โอ้ยส่วนด้านบนก็สิเป็น ทาง รถไฟฟ้านะทุกคนเดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคน เดินไปชมเบิ่งบรรยากาศ อยู่สกายวอล์กเนาะทุกคน ป๊าดโธ่ คนก็หลายนะทุกคน มีทั้งคนขึ้นคนลงคนไปคนมาเต็มเลยทุกคนเอ้ยบรรยากาศยามแลงๆเนาะทุกคน โอ้โฮ คนก็หลายพอสมควรนะ โดนแล้วพี่น้องที่บ่าวทองบ่ได้มารีวิวนะทุกคนโอ้โฮมามื้อนี้ก็ตื่นตาตื่นใจคือเก่าตื่นเต้น คือเก่าคนก็หลายคึกคัก คือเก่านะทุกคน ป๊า ด นี่ส่วนทางนี้รถก็หลายหลายหลายคือกันนะทุกคน ป๊าดโธ่ ประเทศไทย สุดยอดอีหลีทุกคน มาด้านนี้มาด้านนี้ทุกคนเดี๋ยวบ่าวทองสิพาทุกคน เดินตามสกายวอล์กทุกคนโอ้โฮยามแลงๆเนาะทุกคน คนก็หลายคักพี่น้องบ่เงียบบ่เหงานะพี่น้องครึกครื้น ตลอดคืนตลอดวัน โอ้โฮ บ่น่าเชื่อเนาะทุกคน ว้าว นี่ ทางขึ้นทางลงมีทางขึ้นทางลงหลายหม้องเด้อพี่น้อง บันได นี่ทางนี้ก็มีทางนั้นก็มีนะทุกคนทางขึ้นทางลง มันสิเป็นบันไดขึ้นโอ้โฮพี่น้องเบิ่งทางนี้พี่น้องเบิ่งทางนี้ทางนี้พี่น้องเอ้ยโอ้โฮ รถหลายแรงอีหลีพี่น้องอิหยังมันจะกระเดียกกระดอยเอาแท้เอาว่าเนาะทุกคน พู้น เบิ่งคนก็หลายหลาย มีแต่ผู้บ่าวผู้สาวงามๆหล่อๆทั้งนั้นทุกคนเดะ โอ้โฮ นี่ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นถนน เบิ่งพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย สุดยอด นี่ส่วน หม้องนี้ก็สิเป็นป้ายรถเมล์นะทุกคนคนนั่งเป็นแถวคนก็หลายหลายนะ ด้านนู้น โอ้โฮ ป๊าดโตพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนี่เบิ่งอยู่นี่เด้อทุกคน โอ้ยรถต้องแม่นมันหลายแรงอีหลีหลอทุกคนเอ้ย ยังหลายยังคึกคักคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องมาฮอดจุดนี้เบิ่งก็ตื่นตาตื่นใจคือเก่า ความมันหลายความมันอลังการพี่น้องเอ้ย รถหลายแรงแรงพี่น้องอันนี้คือถนนพระราม1เด้อทุกคนพระราม1ถนนราชดำรินะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแยกราชประสงค์นะ ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองก็จะพาทุกคนไปเบิ่งฝั่งนั้นเนาะทุกคน ส่วนฝั่งนี้ก็ มีทางรถไฟฟ้านะทุกคนส่วน ทางรถไฟฟ้าส่วนต้นนี้นะก็สิมุ่งหน้าไปทางพู้นแหละ สะพานตากสินเนาะทุกคน สองชั้นนะทุกคนอยู่หม้องนี้นะ อ๋อทุกคน นี่เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยหม้องนี้ คือแยกราชประสงค์นะทุกคน ส่วนมุ่งหน้าไปทางนั้นนะพี่น้องก็จะไปทางประตูน้ำเนาะทุกคน มุ่งหน้าไปทางประตูน้ำ โอ้โตพี่น้องอิหยังหลายกะเดียกะดอเอาแท้เอาว่าพู้นเบิ่งทางนั้นพี่น้องเอ้ย หม้องนี้นะพี่น้องเอ้ยทำไมมันหลายแรงอีหลีรถ ทั้งรถทั้งคนเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย คนย่างเข้าย่างออกเดินขึ้นเดินลงนะทุกคนโอ้โฮคึกคักครึกครื้นตลอดคืนตลอดวันนะทุกคน โอ้โฮ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ๋ย พู้น ชาวต่างชาติก็หลายหลาย หลายแรงอีหลีเด้อทุกคน หนาแน่นเลย โอ้ไปแล้วทุกคน สองคันนะพี่น้องทั้งเทิงทั้งลุ่มนะพี่น้องสองชั้นรถไฟฟ้าทั้งไปทั้งมานะทุกคน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นรถยนต์โอ้โฮ อีหยังมันสิขนาดนี้ทุกคนเอ๋ย นี่ พู้น รถก็เต็มเลยทุกคน หม่องนี้ก็เป็นแยกนะ แยกราชประสงค์นะทุกคน โอ้โห บ่น่าเชื่อรถสิหลายขนาดนี้นะทุกคน ตึกก็ใหญ่ ตึกก็สูง ไฟก็สว่าง ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ๋ย พู้นเบิ่งพี่น้องเอ๋ย คนก็หลายหลายพู้น ทั้งคนเข้าคนออก คนขึ้นคนลงเนาะ ส่วนทางนี้ก็สิมีการรำถวายนะทุกคน โอ้โห แม่นบ่ทุกคน โอ้ย หลายแฮงอีหลีทุกคนเอ้ย เบิ่งนักท่องเที่ยวเขามาถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้เป็นที่ระลึกเนาะทุกคน ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย มีแต่ตึกใหญ่ตึกสูง ตึกงาม น้ำไหลไฟสว่าง โอ้โห สุดยอดอีหลีทุกคน ว้าว โอ้ย พี่น้อง ตาสะออนอีหลีรถ มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะทุกคน ตามถนนนะ โอ้โธ่ ชาวต่างชาติทั้งนั้น ชาวจีนนะทุกคน โอ้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาออนซอนอีหลีหรอ คนเข้าคนออก ว้าว พี่น้อง เอา พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะทุกคน ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามเนาะ นี่ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ